สวัสดี FC หน่อยสิ
สวัสดีครับ
วันนี้วันหยุดบอกด้วย
คนวันหยุด เลือกดู เก่าไปเลือก เงินสักหน่อย มีเหล็กด้วยนะ
เด็กแนวนะคะเนี่ยเด็กแนว ตัด
แนวเหรอ
บอกให้ไปตัดผม
ผม
แล้วก็ไปโล
ตัดผมไง้
นไปโกนใช่ยันเตียน
ฮะ ตัดผม ไม่ใช่เหรอ
โกนแล้วข้างหลังก็
ไม่ใช่ตัดผมเหรอ
ไม่เอาออก ข้างหน้าโกนแต่ข้างหลังยาว
ไอเขาเรียกก็ ยูยูเบอร์ทุบบ่ชื่อดังบ่
วันหยุดก็ เก็บของไปขายหาเก็บขวดเก็บ เจอ นั่นไงกล่องกาแฟเอาไว้ให้พ่อทำให้กวาด
เออนี่ก็จะคัดเลือกไว้เลยเว้ย ที่ยังไม่เอาขึ้นหมดก็คือ
พ่อก็ ทำไม้กวาดขาย
เลือก นี่ว่าจะทำอะไรวะ มีเยอะอันนี้เนาะ
โอ้ยตัดเอาใหม่ก็ได้ถ้าจะทำ
อันนี้ไม่ได้ใช้ยังบ่
บอก ลูกเออ
เป็นคนบ่
มาอยู่ทางก้นดีๆมาเอาไปไว้ใส่กันนะนี่
ก็ได้ใส่อันอื่นอันนั้น หนังบ่สิ
ถ้าสิเห็นเนาะมาอยู่ทางหลังก็
เหยียบหัวมันเลยฮะ เหยียบหัวมัน
มาอยู่ข้างหลังแล้วก็ไม่เห็นสิ
นี่เลย
ไว้ใส่อันนั้นไว้ใส่ช้อนใส่ ช้อน
ไงมันนะสันบี้มาก่อนกำลังไปเก็บใหม่ เอาไว้ให้
หลังเจอก็อย่าบี้เอาไว้ให้พ่อทำให้กวาด
นี่ บี้อย่างนี้คือสร้างกิโลดีน้ำหนักดีขึ้นเลย
บี้แล้วก็เอาไม่ได้
น้ำหนักดีขึ้นได้
เธอจะไปขายตรงที่ไม่ต้องแยกอะเหรอ
ไม่ไปตรงเลยเขาแยกเขาจะแยกให้นาว่านุ่นน่ะ เขาจะเลือกใส่เคียงให้สั่งต่างหากอันนั้นนั่นน่ะเขาไม่กวาดรูปทีเดียวอันนี้เขาดี แต่ก่อนจะขายนู่นแหละนาว่าไม่ใช่ มาคอยเรากลางโนนนี่ เขาจะเปิดท้ายเขาจะเลือกใส่เข่งเขาสั่งต่างหากว่า พลาสติกแก้วอะไรเขาจะแยกให้เลยร้านทันดี
เขาแยกให้ไม่ให้เราแยกไป อันนั้นเป็น ปีเนียมหรือสังกะสี
เขาก็แยกเขาแยก เองเขาแหละ
เออ
เขาจะเลือกอีกเกียรติหนึ่งของเขา เลือก
เดี๋ยวหา
นี่เหรอไอ้กล้องตั้งขาบ่นี่
ใช่ กล่องว่าถ้าไม่ได้ใช้ก็ จะไปหากล่องมา กล่องที่ไม่ได้ใช้ เก็บมาไปขาย ว่าไว้ให้มันรกรุงรัง
ลังลุง
ถ้ามีกล่องใส่ก็ได้ราคาดีนะเบียร์ มันไม่มีกล่องใส่
ก็มีแค่อันเดียวแล้ว ลังเดียวก็พอแล้ว ผมมี
ถ้าใส่ลังเขาจะให้9 บาทนะลัง
ไม่รู้ว่าตอนนี้มันขึ้นหรือลงไง ถ้าตอนดีๆมันได้ถึง12 13นู่นนะ
เหรอ
ถ้าตอนมันดีๆนะมันก็มีช่วงของมันอยู่นะ ช่วงขึ้นขึ้นลงลงอยู่
ถ้ามันขึ้นมันลง โอ้ยทุเรียนตายหมด
ไปหมดเลยเหรอ
เหลือต้นเดียวไม่รู้จะรอดไหม ทุเรียน ปลูก จะครบปีอยู่แล้ว จะครบปีอยู่แล้วปลูกเลย เขาปลูก5-6 เดือนเขาก็ขึ้นสูงแล้ว
ของแท้
ปีนี้ของไอ้ ลูก
ใคร
ยายไหม บ้าน
ติดผลเหรอ
บ้านนโพนั่นน่ะ
ติดผลบ่
เขาออกดกปีที่แล้วออกไม่ดกปีนี้เขาออกดกเลย
โอ้
เขาปลูกมา6 ปี
มา6 ปีแล้ว
6 ปี ปีที่แล้วก็ออกลูกปีแรก แต่ไม่ดก ปีนี้ดกเลยเขาถ่ายมาให้ดู
โอ้ สองเยอะ
ใช่ ก็มี
เพื่อบุญบั้งไฟเมื่อนี้หมดเกลี้ยงแล้วไม่ยังแล้ว
หมดแล้วโอ้ย
มันวายเลย
คนจองกันหมดแล้วตอนนี้
เราเอานู่นริมทางเยอะแยะมันจะมาขายเองใช่ไหมถึงเวลามันนะ
อืม
มีหลายโทษ
นั่นก็จองคนนี้ก็จอง เพราะอยู่ในบ้านนั้นมีเจ้าเดียวเขาทำงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เขา เลยปลูกทุเรียน โอ้นั่นเนี่ย ที่ยังไม่บุบมีอยู่
ไม่เอา
บุบหมดแล้วเหรอ บุบหมดแล้วเหรอ ค่ะ น้องปอนก็ แม่เวียงน้องปอนขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ฝากหน่อย ฝากช่องหน่อยสิ
ฝากช่อง YouTube TikTok ด้วยนะครับ น้องปังปอน เอ้ย แม่เวียงน้องปังปอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับทุกคน FC
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ